ฮะนี่คุณหมอจะทำอะไรผมหรือนี่ แม่ไปลง mod มาใหม่ด้วยนะครับ ก็คุณหมอก็จะเป็นแบบอนิเมะนะฮะหล่อเหลากันเลยทีเดียวเชียว จากที่เป็นโลลิได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็กลายมาเป็นเอ่อหนุ่มหล่อแล้วนะครับ ผมก็มาดู cutscene กันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เห็นมันมี cutscene นะครับผมเองก็เลยรีบกดอัดซะ ยังไม่ได้พูดเปิดคลิปอะไรเลยนะฮะอยู่ๆเดินเข้ามาจะให้ของขวัญซะหน่อยนะครับ ก็อยู่ๆตัด cutscene เฉยนะครับ ก็เลยอ่ะกดอัดเก็บไว้สักนิดนึงละกันนะครับ ก็เหมือนว่าเอ่อคุณหมอเขาจะตรวจโรคภายในอะไรของผมให้เนี่ยสักอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเฮ้ยผมเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น แล้วตอนนี้ความชิบหายของผมมาอีกแล้ว กูยังไม่ได้ไปอ่าน cutscene มึงเลย มึงให้กูเลือกอีกแล้วหรือนี่ โอ้โห ตอนแรกก็กะว่าจะไปเปิดอ่านอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมี cutscene เร็วขนาดนี้นะ <laughs> ก็ถ้าให้ผมเลือกน่าจะเป็นอันที่สองดีกว่านะครับ ก็ถือว่าอ่าหมอตรวจเสร็จแล้วนะ ก็โอเคนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมก็กลับไปทำฟาร์มดีกว่าเนาะ ก็ขอบคุณนะฮะ อะไรประมาณนี้อ่าไหนๆเมื่อกี้ก็เข้า cutscene ไปแล้วนะครับ ก็อ่ะ cast ต่อไปเลย <laughs> นี่ครับผม ตอนแรกกะจะไม่ได้ cast อะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห อยู่ๆก็อ่ะต้องมา cast ต่อโดยความจำเป็นสักนิดนึง <laughs> นี่ครับเพราะว่ามันตัดเข้า cutscene นั่นเองนะครับ คือผมเองก็อยากจะเอ่อยังไงอะเก็บฉาก cutscene มาให้ทุกคนได้ดูกันบ้าง เพราะจากที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือแบบโอ้โหมันมีฉาก cutscene เยอะมากอะแล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้อัดเก็บไว้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเอ่อไม่ได้ดู cutscene นั้นๆ นั่นเองนะครับ อืมโอเค ส่วน mod ในตอนนี้ผมเองก็ลงมาใหม่แล้วนะครับ ผมก็เป็นเอ่อเป็นอะไรอะแบบยังไงอนิเมะมากขึ้นนะครับ ก็ดูดิ อย่างเช่นอเล็กนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นแบบหนุ่มหล่อเหลาก็เลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนเพนนีก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่อยากให้ดูมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเจสเห็นไหมฮะ น้องเจสนะครับ ผมปกติมันใส่เสื้อสีม่วงนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นเสื้อสีชมพูนั่นเองนะครับ มันจะเปลี่ยน skin ภายนอกไปด้วยนะ เดี๋ยวไปหาตัวมันแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนนะ ถ้าให้เดานี้น่าจะอยู่สวนสนุกด้านบนหรือเปล่า เดี๋ยวลองวิ่งไปดูแล้วกันนะครับ ก็เงินตอนนี้ก็ร่ำรวยอย่างมหาศาลอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าขายผลไม้ไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็ขายพวกนี้แหละนะฮะ ก็ปลูกเยอะๆนะฮะ แล้วก็ขายทีเดียวนะครับ ก็อ่ะได้เงินมามหาศาลกันพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าร่ำรวยกันเลยนะฮะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยได้ข่าวว่ามีบั๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมเอ่อทำบั๊กให้ดูแล้วกันนะฮะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยได้เงินดีกว่าช่วงไหนๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็วิ่งหาตั้งนานเจสมันหายไปไหนวะ เอออีเด็กดอกนี่ เอ้ามีแต่วินเซนต์ วินเซนต์ รู้ไหมว่าเจสไปไหนอ่ะ อ๋อผมไม่รู้เหมือนกันฮะ เอ้าทำไมวินเซนต์ไม่รู้ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ ก็ไม่นี่ฮะ แต่ที่รู้ๆมึงเอาอะไรมาให้กูแดก คุณพี่มึงคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือไงที่เอาองุ่นมาให้หนูกินเนี่ย ลืมไปเลยว่าเอ่อวินเซนต์แกไม่ชอบองุ่นนะครับคนที่ชอบองุ่นน่าจะเป็นเอ่อเจสหรือเปล่าหรือว่าวินเซนต์วะลืมอีกแล้วนะครับก็ตามนั้นแต่ตอนนี้กำลังหาตัวเจสอยู่อ่ะเจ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 หายไปไหนวะ เอออีเด็กดอกพอจะหาตัวก็ไม่เจอนะแต่พอไม่อยากจะเจอก็เสือกเจอนะครับ แปลกคนดีอ่ะมาบ้านก็ไม่อยู่บ้านอีกไม่อยู่บ้านแล้วมันหายไปไหนวะ เอออีเด็กดอกนี่แม่งลึกลับนะเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กนะฮะหัดหายออกจากเมืองไปอยู่ไหนได้วะ คิดก่อนคิดก่อนทะเลทะเลหรือเปล่าเออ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 ลองไปดูลองไปดูอ่าตอนนี้เจอเอลเลียสด้วยนะครับผมก็อ่ะนี่เอลเลียสหล่อมากนะครับเอาชาชิมิไปกินดูเอลเลียสนะฮะหล่อมากนะครับผมใครอยากจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจได้ทันนะ <laughs> นี่ยุยงส่อเสียดมากเลยนะเนี่ยคือ ก็คือแบบไปดูประวัติเซบาสเตียนมาแล้วนะครับ <laughs> ก็อนาคตข้างหน้าคือ เอ่อเป็นคนติดยาแน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นคนติดยานะครับก็จะมีบ้องด้วยนะครับมีบ้องด้วยนะเออบ้องนี่ก็คือหมายถึงเออบ้องดูดกัญชานะครับถ้าเอาตามตรงๆแต่มันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับก็เอออย่าไปลอกเลียนแบบแล้วกันนะครับผมแต่ที่เรารู้ก็อ่ะเซบาสเตียนคือติดยานั่นเองนะครับในอนาคตนะก็อ่ะตามนั้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังหาเจสอยู่นะครับหาไม่เจอนะฮะเจอแต่มารุอ่ะเดี๋ยวให้ดู mod มารุแล้วกันอ๋อมารุเนี่ยก็น่ารักอยู่พอสมควรนะครับก็ดูทรงผมนะฮะทรงผมเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ใส่แว่นอ่าใส่แว่นน่าจะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สีผิวเนียนขึ้นนะครับก็เหมือนอนิเมะมากขึ้นนั่นเองก็พอดีผมหา mod โลลิของพวกมารุไม่เจอนะครับก็ไปโหลดแบบพวกอนิเมะแบบร่างโตๆมาเลยนะครับเพราะว่ามันลงได้หลายคนนั่นเองนะครับก็มีครบหมดนะคนไหนที่จีบได้เนี่ยก็คือมีครบหมดนะครับมีมารุเพนนี่เอ่อมีเจสนะฮะที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับวินเซนต์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับมีเอลเลียสนะฮะที่เปลี่ยนมาใหม่เฮลี่อาบิเกลนะครับผมเซบาสเตียนคุณหมอแล้วก็ใครวะอเล็กกับแซมอะไรพวกนี้นะครับก็เปลี่ยน mod มาใหม่นั่นเองแล้วก็มี mod อีกหลายอย่างนะที่ผมลงมาใหม่นะครับนั่นก็คือ mod เปลี่ยนหมานะครับให้กลายเป็นหมาป่าแล้วก็เปลี่ยนเอ่อสัตว์คีนะครับพวกม้าเนี่ยให้กลายเป็นเอ่อมังกรก็จะเป็นมังกรสี่ขามีปีกบินได้แค่นั้นเองนะครับแต่ในเกมมันบินไม่ได้นะ <laughs> ถ้าบินได้นี่น่าจะโกงอยู่พอสมควรแต่ตอนนี้รู้สึกว่าภารกิจจะเฟลนะครับเพราะว่าหาตัวเด็กดอกไม่เจออีเจสเป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้ว่าแม่งหายไปไหนนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะเดี๋ยวมาให้ของเซบาสเตียนดีกว่าปึ๊บนี่เลยเซบาสเตียนนะครับผมเปลี่ยนใหม่นะฮะก็จะเป็นแบบอ่าเซอร์เซอร์หน่อยๆนะครับแบบชาวร็อกนะครับมีปลอกคอด้วยนะครับ เป็นหมาไงเนี่ยจริงๆ mod แบบไม่มีปลอกคอก็มีนะแต่ผมชอบแบบมีปลอกคอมากกว่านะครับมันแลดูแบบซาดิสดี <laughs> ชอบในความซาดิสอะไรประมาณนั้นนะครับก็อ่ะทรงผมก็ปิดตาข้างหนึ่งนะก็อีกข้างหนึ่งไม่รู้ว่าตาบอดหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับเปลี่ยน mod มาใหม่ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับก็ตามนั้นนะฮะถ้าไม่ถูกใจก็บอกกันได้นะครับจะได้ไปเปลี่ยนเป็น mod โลลิแบบเดิมนะครับ เออโอเคจิ๊บขอเก็บของก่อนตอนนี้วันเวลาก็มายี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันนะครับประมาณเจ็ดวันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วรู้สึกว่าของที่เราจะขายเนี่ยคือมันโยนไกลๆไม่ได้อันนี้เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนนะที่ผมเล่นเนี่ยคือผมโหลดเถื่อนมาเล่นนะครับไอ้เมื่อก่อนที่ cast ตั้งแต่ part หนึ่งจนถึง part เก้า part สิบอะไรพวกเนี้ยคือโหลดเถื่อนนะฮะนั่นคือโหลดเถื่อนนะครับยังไม่มีตังค์ซื้อนะฮะแต่ตอนนี้คือเล่นแท้แล้วมันก็โยนของใส่ลังไม่ได้ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเถื่อนหรือว่าแท้นะครับหรือว่ามันเป็นอ่อ patch ที่อัพมาใหม่เวลาขายของเนี่ยเราต้องเข้ามาใกล้ๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ยฮะก็เดินเข้ามาแล้วคลิกซ้ายนะครับถึงจะใส่ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าไกลๆเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยก็ไม่ได้นะครับต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับถึงจะขายได้นะครับผมก็ตามนั้นอ่าโอเคมีไวน์นะฮะก็เข้ามานอนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อหอยอันนี้ผมเองก็เอาไปบริจาคแล้วก็อ่ะงั้นขายไปนะครับไม่มีอะไรให้ขายแล้วนะปุ๊บโอเคเข้านอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเกือบลืมรดน้ำต้นไม้นะครับลืมไปเลยลืมไปเลยว่ายังไม่ได้รดในส่วนนี้นะครับก็นี่ปลูกแบบสามคูณสามนะครับผมก็มีน้องเขามาบอกว่าเนี่ยสามคูณสามก็คือแบบนี้นะครับผมก็น่าจะมีโอกาสได้เอ่อผลไม้ยักษ์นะครับผมสักลูกหนึ่งนะครับน่าจะมีโอกาสได้นะเออประมาณนั้นถ้าผมลืมรดน้ำไปนี่คือชิบหายเลยนะครับผมอาจจะตายแล้วก็โตไม่ทันก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะฮะก็จะเปลี่ยนฤดูแล้วนะฮะก็เลยอ่ะไปหาซื้อพืชผลมาปลูกแบบเร็วๆเลยนะครับต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดที่ผมปลูกเนี่ยคือโตประมาณเอ่อสี่วันสี่วันโตหรือไม่ก็หกวันละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับป๊าป๊าหุ่นไลกาก็ไปซื้อมาใหม่นะครับผมก็จะเป็นเอ่อ snowman นะครับซื้อมาจากเอ่อร้านค้ารับนะครับผมหรือว่าไอ้ร้านค้าที่มันมีหมูสีม่วงนั่นเองนะครับก็ซื้อมาในราคา สี่พัน จี โอ้โห โคตรลงทุนนะครับของแพงชิบหายนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อเรารวยแล้วเราก็ต้องใช้ตังค์ให้คุ้มนั่นเองนะครับมีเงินตั้ง เจ็ดหมื่น แหมจะมางกอะไรกับไอ้เรื่องแค่นี้เนาะเออซึบนี่เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็ไปอัปเกรดของให้หมดนะครับก็จะอัปเกรดให้เป็นขั้นสีม่วงหรือไม่ก็เป็นสีทองพอนะครับเพราะว่าแร่สีม่วงของผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีก็อ่ะตามนี้ก็ขอนอนก่อนละกันนะครับนี่ให้ดูน้องหมาก่อนจึ๊บนี่น้องหมาเวลาเสียงมันเห่าก็เหมือนหมาปกตินะครับแต่รูปลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นจิ้งจอกนั่นเองนะครับอืมโอเคเลย ขอนอนปุ๊บปรับเขาให้กดนอนไปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปนี่ไปบริจาคเงินนะครับอ่าโอเคตื่นแล้วนะครับก็ขอรีบวิ่งไปบริจาคเงินก่อนนะครับขาดอีกแค่ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็จะได้อ่อรถบัสไปที่ไอ้นี่เว้ยอะไรวะเมืองทะเลทรายนะครับหุ้ย catfish เย็ดเค คุณลุงลีนัทโอ้โห คุณลุงโอ้โหอุตส่าห์ไม่ได้ให้ของขวัญมาหลายอาทิตย์นะครับแบบเฮ้ย เฮ้ยโคตรดวงดีเลยว่ะเพราะว่า catfish ผมต้องการมากนะครับเนี่ยมันขาดแค่ตัวเดียวเห็นไหมฮะ catfish นะครับคืออยู่ๆได้เฉยเลย โอ้โหคุณลุงลีนัททำไมคุณลุงใจดีอย่างนี้อ่ะโอ้โห โคตรดีใจเลยอยู่ๆได้เฉย ต้องหาของไปให้คุณลุงลีนัทละนะฮะต้องเป็นเอ่อไวน์แน่นอนนะครับผมอ่ะนั่งรถไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่านะครับไปที่เอ่อเหมืองปั๊บโอเคจะได้เร็วๆซึบออกมาปั๊บออกมาจากเหมืองนะฮะก็คุณลุงลีนัทก็น่าจะอยู่ในเต็นท์นะครับผมโอเคโอ้โหโคตรดีใจ เนี่ยไอ้ตกปลาเนี่ยขาดแค่ตัวนี้นะครับต้องไปตกในฤดูไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้นะเห็นน้องเขาคอมเมนต์มาให้ นะครับผมก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับต่างๆนานาที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปยังไงผมเองก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผลงานคลิปเกม Stardew นั่นเองนะครับหรือว่าคลิปเกมอื่นๆนะครับยังไงก็อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ทวงคลิปเอ่อ LINE Rangers นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม cast แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผมแค่รอกิจกรรมของในเกม LINE Rangers เท่านั้นนะครับเมื่อมีกิจกรรมเมื่อไหร่เนี่ยผมเองก็จะเข้าไป cast ทันทีนะครับผมก็ไม่ต้องเอ่อมาคอมเมนต์ในคลิปเกม Stardew เยอะแยะเพราะว่าผมเองเนี่ยอยากจะให้คนที่ดู LINE Rangers อย่างเดียวเนี่ยมาดูคลิปเกมอื่นๆบ้างหรือว่ามาดูหลายๆผลงานนั่นเองนะครับผมผมเองก็จะได้ดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการ cast เกมต่อไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคเสร็จสิ้นภารกิจอันนี้ได้ของอะไรเอ่ยโอ้โห เหยื่อกากากสามสิบอันปะโถโอ้เซ็งนะฮะมาซ่อมอันนี้ดีกว่านี่ตู้เซฟนะครับ สองหมื่นห้าพัน จัดไปบับเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วอุ้ย เครื่องอะไรอะ่ะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องก๊อปปี้อัญมณีหรือเปล่า น่าจะใช่นะเนี่ยเครื่องก๊อปปี้อัญมณีนะครับก็เรียบร้อยนี่ซ่อมตู้เซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วอันหนึ่งนะครับก็จะได้รถบัสนะครับไปยังเมืองทะเลทรายนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดตบมือ เล่นมาตั้งนานกว่าจะช่อมเฉดนะครับผมก็โอเคโอ้โหเมื่อซ่อมมาแล้วแบบห้องโคตรสวยนะครับบอกได้ตามตรงว่าสวยงามมากนะฮะเมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็ต้องออกไปข้างนอกนะ ปึ๊บอ้าวไม่มี cutscene ให้ดูเหรอ <laughs> นึกว่าจะมี cutscene ให้ดูไหนลองกลับไปที่รถบัสซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ นั่งรถแล่ไปนะฮะมาที่รถแล้วนี่ยังไงต่อก็เข้าไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บอ้าวไม่เห็นได้เลย ไหนวะอ๋อลืมไปต้องนอนก่อนต้องนอนก่อนนั่นเองนะครับจะให้ผมไปนอนตอนนี้เพื่อดู cutscene ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะว่ายังรดน้ำต้นไม้อะไรไม่เสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะแห้งเหี่ยวเฉาตายกันไปซะก่อนยังไงผมเองก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมบ๊ายบาย